สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ กับข้าวมาแล้วเนาะ นี่ก็คือผัดมาม่านะจ๊ะ ผัดมาม่าแต่ไม่ใช่ฝีมือธนพรนะ เป็นฝีมือของลูกสาวนะจ๊ะ ผัดมาม่าอ่อนอ่อนเส้นนุ่มนะ เส้นนุ่มนุ่มมากๆเชียว นะคะ ไม่เชื่อมาลองชิมได้เลยว่าอร่อยไหมนะคะ เคลียร์อยู่เนี่ยแหละค่ะ แซ่บค่ะ มีคะน้านะคะ มาม่าก็วิธีทำก็เอาแช่น้ำหน่อยหนึ่งนะคะ แช่แช่น้ำเย็นนะ แล้วก็ เอาไปน็อกไว้ แล้วก็ไปผัดนะคะ ผัดก็กระเทียมนิดหน่อยเจียวนะคะ เจียวกระเทียม แล้วก็มีคะน้า แล้วก็มีหมูสับนะจ๊ะ ทานกันค่ะ ทานไม่เห็นหน้านะ แต่ก็ว่าอร่อยนะคะ แซ่บแซ่บจริงๆนะ เพื่อนๆทานข้าวกันยังคะ หากยังไม่ทานก็มาทานกับธนพรก็ได้นะคะ แซ่บไหมเนาะนะคะ มีหมูสับ มีหอมใหญ่ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ต้นคะน้า แต่เป็นคะน้าไซส์เล็กนะ ไม่ใช่คะน้าใหญ่ๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ ธนพรก็ทานอยู่ แล้วก็ใส่พริกไปหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาตินะ อย่าไปใส่น้ำปลานะคะ อ่า เพราะน้ำปลาจะทำให้เค็มต่อ เพราะเส้นของมาม่าก็เค็มอยู่แล้วนะ อย่าไปใส่ ใส่เพียงสามรสก็พอนะครับ อร่อยไหม ว้าว คิดว่าหมดไหม แต่คิดว่าหมดนะ เพราะว่าถามว่า หิวไหมก็นิดนึง นิดนึงนะ ต่อไปไม่หิว เพราะว่ามาร้อนๆ น่าทานนะ ชมไปเรื่อยๆก่อนนะ ขอบคุณผู้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะ แล้วก็ จะมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมอีกมากมายไก่กอง อร่อย อร่อย แซ่บ ต้องทานร้อนๆนะ ถึงจะอร่อยมากๆ ความจริงอ่ะ เส้นมาม่าถ้าเราไปทอดเนี่ย จะทำเป็น ราดหน้าก็ได้นะ ทอดกรอบๆนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำนะ อันนั้นทอดแบบน้ำมันร้อนๆ แล้วก็ใส่ฟู่ไปเลยเนี่ย นั่นคือก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะ ยังร้อนอยู่เลย เขาเรียกว่ากับข้าวจานด่วน ใช่ไหม ชมไปเรื่อยๆนะคะ หิวก็ทานกันได้นะคะ ทำกินได้ ทำทานได้ทุกอย่างนะครับ อีกมือหนึ่งก็ เขาเรียกไง ถือช้อน <laughs> เนาะ แต่เนี้ย เราก็นึกว่า เอ่อ เป็น เอ่อ มะเขือเทศ ที่ไหนได้ เป็นพริกแดง แต่ก็อร่อย แซ่บๆอยู่ ว้าว อร่อย เส้นนุ่มกำลังดี อย่าไปนู่น อร่อย ก็กำลังกินเส้นนุ่มบี คะน้า อยากให้อร่อยก็ใส่ไข่ด้วยนะ แนะนำให้เพื่อนๆทำทานได้นะ ไม่หวงสูตร ทำได้เลย เนาะ เอาละค่ะ ขอทานต่อนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านที่ให้ เข้ามาชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันสู้ๆเดินหน้าต่อนะจ๊ะ สวัสดีจ้า